พี่น้องเอ้ย
ไปเป็นคนรวยอย่าอยากไปเป็นเจ้าของแบรนด์
มื้อนี้ไปเห็นช่องยายคำแพงเพิ่นรีวิวขายของกับ
เอาพูดน่ะหมื่นกว่าแล้วเอาไป
CEO ก็เฮ็ดให้ข้อยเซาอยากเป็น CEO เลยล่ะพี่น้องเอ้ย
ดูดีบ่ว่าดี มาจากแสนอิหยังโดดิ
ไปเบิ่งคลิปเพิ่น
โอ้ย
ขายของ
บ่ฮอดแสนของเขาบอกบ่เคยขายได้แสนหนึ่งไง
สิให้เบิ่ง
มาแสนตาบอคอแตกนี่
ย้อนว่าอยากเป็น CEO ตั้งโดน
กดเร็วๆกดเร็วๆ
มาเห็นคลิปคลิปนี้แล้ว
จะสินอนรับนี่จากกันสิมาแสน
เซาเลย บ่เป็นแล้ว CEO คันมันสิยากปานนี้มันสิลำบากปานนี้เซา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 
ปิดน้ำเนี่ย ลืมลืม
เออเอา
เอาเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปเพิ่น
น้ำยายไปเฮียนคนแล้ว
ว่าเพิ่นเป็นแนวใดผมจั่ง
ปิดน้ำก่อนเติมของกับบ่เติมค่าตายแต่ครบรีวิว
เซาอยากเป็น CEO บ่อยากเป็นแล้ว CEO คันมันเป็นปานนี้
เอา
มิติใหม่ของการขายของเป็น CEO ต้องเป็นรุ่นนี้เออข้อยขอลาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาขอบคุณครับเออ
ลาแล้ว
ขอบคุณครับเออ
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น
เออ เอาไปเป็นคนรวยอย่าอยากไปเป็นเจ้าของแบรนด์เอาพูดน่ะหมื่นกว่าแล้ว เอาไปดูดีบ่ว่าดี
จักแสนบ่มึง
มาจากแสนอิหยังโดดิ
ฮะ
โอ้ย
บ่ฮอดแสนของเขาบอกบ่เคยขายได้แสนหนึ่งไง
มาแสนตาบอคอแตกนี่
กดเร็วๆกดเร็วๆ
จะสินอนหลับนี่จากกันสิมาแสน
ปิดน้ำเนี่ยโอ้ลืมลืม
เออเอาน้ำยายไปเฮียนคนแล้ว ปิดน้ำก่อนเติมของกับบ่เติมค่าตายแต่ครบรีวิว เอาเอาขอบคุณครับ เออ ขอบคุณครับ เออ เออ เอาเออ เอาทั้งเมีบเออ เอาทั้งขอบคุณย่างละหาเก้า เอาเต้นโซ่เขาไปเฮ็ดไป เออ เอาไป ขอบคุณดีใจหลาย
ก็สิได้ขายขอบคุณเซียวนะครับเด้อมื้อนี้ยอดขายได้หมื่นหนึ่งแล้วขอบคุณหลายๆเด้อ
ไป เอาหาพันกว่าคน
หมื่นเอ็ดแล้ว หมื่นเอ็ดแล้วเซียวหมื่นเอ็ดแล้ว
นั่นเห็นบ่หาพันกว่าคนนำด้วยหันนำให้ได้หาหมื่นมื้อนี้สิบ่นอนเลยเป็นหยังเลยนี่คันแม่นได้หาหมื่นนี่ไล่ฮอดแกงพุ่นนี่นั่น
อ่าเจ้าไล่เป็นหมู่กันบ่เฮาเซียว
โอ้ยเศร้าเนี่ยเถาะ
นั่งนิ่งๆสั่งเซตหนึ่ง
เอานั่งนิ่งนิ่งสงบเลย สงบเลยอย่าติงดูอย่าติงดูอยู่ซื่อๆอย่าติงดู นิ่ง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 ให้ยอดขึ้นก่อนเดี๋ยวสิบอก นิ่งก่อนเดี๋ยวยอดขึ้นสิบอกบ่ทันขึ้นบ่ทันขึ้นเดี๋ยวรอยอดไหลก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อนบ่ทันขึ้นบ่ทันขึ้นนิ่งไปก่อนนิ่งไปก่อนบ่ทันขึ้นบ่ทันขึ้นนิ่งก่อนนิ่งก่อนย่างย่างมิดอยู่โอเคติงได้ อืม <laughs> อืมเอาเมียเราบ่เบิ่งเราดอกเมียเราเขาเว้นเออเอาขอบคุณ อืม
เมียเขาเว้นเมียเขาเว้น
เออ เอาเมียเขาเว้น
ถ้าเขาอยู่สภาพนี้คือสิบ่เอาดอกเขาคือสิบ่เอา
เออเอาซื้อไปนำกัน เอาดอกไม้กูก็บ่
กันแดดห้าสิบเก้าบาท
คนเบิ่งหาพันหกพันดอกไม้กูก็บ่ได้ขายย้อนค่าเบิ่งแต่พ่อใหญ่นี่เต้น
สั่งดอกไม้น้ำเด้อครับเด้อสบู่เซรั่มกันแดดครับ
เออเอาดอกไม้ก็นอกก็มา เออเอาเออเอาหมดแนวสิเฮ็ดไปใส่ฮอดหมวกกันน็อก <laughs> สู้อยากอยู่สู้อย่าอยากเป็นบัดนี้อย่าอยากเป็นเจ้าของแบรนด์อย่าอยากเป็น
คุณหลังครับเด้อ
CEO คันเป็นละเสียเส้นคือจังพ่อใหญ่อันนี้อย่าเป็น นี่เป็นละเสียเส้นนี่อย่าเป็น
ขอบคุณ เอฟ ซี ทางไอ้เซียวคำแพงนะครับเด้อโอ้มาหลายๆนะขอบคุณหลายๆครับ
เออเอาเออเอาชีวิตนี่บ่มีอีหยังแล้วอีหยังแปลกประหลาดนี่อยู่นี่หมด
ฝากกดติดตามนะครับเด้อห้าสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทไม่ได้ขายแพงคือคนอื่นดอกห้าสิบเก้าบาท
เออ เออเอาทั้งกราบทั้งนบทั้งนบทั้งไหว้ตอนแรกอาบน้ำสิเขานอนแล้วเดินั่นอาบน้ำเตรียมเขานอนแล้ว เห็นยอดขายขึ้นเลียนออกมาข้างนอกมาหดน้ำใส่เจ้าของ <laughs> เออเอาเอาสั่งหนึ่งออเดอร์ ตีลังกาหนึ่งรอบไป
โอ้
ไป สั่งหนึ่งออเดอร์ ตีลังกา นี่ กูตีก่อนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาอีกแล้วอีกแล้วหนึ่งออเดอร์ ไปอีกแล้วว่านี่อ่ะตีลังกาไปครับ เรียบร้อยขอบคุณครับ โอเค ไป เออ เอาไป
มือมือเต็มฟีดอยากไอเซียวคำแพงกับมูไว้เซียวกัน
เออ เอาแคปไปลงคักๆโลดเออ
น่าต้องอะไร
เออ สั่งวันนี้ถึงวันไหนสองมือฮอดครับข้ามกดเลยครับสองมือฮอด เอาไหลอีกแล้ว ตีลังกา ตีลังกา ไหลอีกแล้ว ตีลังกา เออขอบคุณหนึ่งรอบ เออ โอเค มานั่ง มานั่ง เออ เอาไป เอายอดไหลอีกแล้ว ตีลังกา เออ โอเค ขอบคุณ ครับผม เยี่ยม นี่แล้วมันของแท้เอาอย่าไปยอม เอามันระดับ CEO เอาไหลอีกแล้ว ไหลอีกแล้ว <laughs> ยอดไหลอีกแล้วเอาไป ขอบคุณครับ เออ มานั่ง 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 เอาเตรียมตัว เตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลยปาติโตโถโถมือนี่สิบ่ได้ปวดบักแอวพุ่นบ่
ไอ้
เอาไปอีกแล้ว
มีเจ้าของแบรนด์มีเจ้าของแบรนด์ได้จ้างไอ้แนวนวดว่าฟังนั่น
<laughs> ขอบคุณ คุณรู้โตนพ่อใหญ่นี่ CEO
ก็ได้ขายออเดอร์เนาะ
CEO ดิ CEO ดิหัน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อขอบคุณทางช่องคำแพงเซียวคำแพงเล่าให้คอยผูกเซียวน้ำเดี๋ยวขอยสิหาเนี่ยไปผูกเซียวเด้อ
เออเอา
ต้องผูกอิหยังละเซียว
โอ้ยปลูกหยังล่ะปลูกอิหยังล่ะบ่บ่เอาเด้ออย่ามาซื้อมาฝากเด้อบักบกอิหยังจังสิบ่เอา
นี่ไอ้มีแต่ไอ้เขียดน้อยซะแล้วเนาะ
<laughs> ข่อยบ่ดื่มบ่ดิ่งพร้อมเด้อข่อยสิบอกให้
เขียดน้อยเขียดน้อย
โอ้ติเออเขียดหน่อยคืออยู่ว่ามันขวดหน่อย มันคิดหลาย มันย่านมันบ่ได้เฮ็ดงานพวกรวยๆเออ คนทุกข์คือจังเฮานี่บ่ต้องคิดหลายกินข้าวแซ่บนอนหลับเลย นี่ล่ะพวกรวยๆนี่มันย่านมันบ่มีเงินมันก็ต้องแล่นเออ เอานี่กูไปขายอยู่กลางทางเลย อืมถ้าแม่นผู้ใดสิเขาสิออกล่ะเอาเออ เอาถ้าแม่เออกูกราบ เออ เอานำซื้อกูในสูเออสูซื้อกูแน่เด้อมื้อนี้อืม เออ เอาอืม ไป เออ เอาแม่นสิเป็นจั่งใดล่ะมื้อนี้กูได้ยอดไว้ก่อนแล้ววะกูบ่สนใจดอก หน้าตาไว้ทีหลังบ่มีผู้ใดจื้อกูได้ดอกนอกจากคนในหมู่บ้านกู อืม
ก็เจ้าเปิดม่านมาเบิ่งว่า
<laughs> สิได้เปิดตัวเขาว่าเป็นพี่บา ว่ามันแล่นหนี
เออเขาว่ามันผีบ้า
เขาสิว่าบ่แม่นแหละเขาว่ามันว่าพี่บาดอกเขาว่ามันเกิดอุทกภัยอีหยังให้ไปสร้างแลนบ่
รอบพ่อมากาแฟกาแฟมาแล้วหุ่น
เออเอารอบแพร่พ่อมาแล้วเออนั่นเป็นอะไรครับอีกจังน้อยก็ได้เสื้อออกจากหมู่บ้านตัว
คันบ่มีหมองนอนเอาข่อยไปนอนน้ำเด้อข่อยนอนเถียงหน้าก็ได้
อืม เออเอาเฮ็ดไปโลด เอาสั่งซะสูให้ขึ้นไปนี่ให้ยอดขึ้นหกหมื่นเนาะโอเคบ่
แม่น
เอาไปให้เราขึ้น
สบู่ช่วยเรื่องหน้าใสครับเซรั่มช่วยเรื่องหน้าฉ่ำหน้าเงากันแดดกันน้ำกันเหงื่อหน้าขาวขึ้นด้วยครับถึงระดับ
เออ เออสั่งเป็นเซตเลยดีกว่าเนาะ
สั่งเป็นเซตเลยดีกว่าครับ
เออเอาเออสั่งเป็นเซตเลยดีกว่าครับ
ฝากกดติดตามด้วยครับฝากช่องเซียวคำแพงครับเด้อครับเด้อ
เอาเออเอาวิ่งวิ่งเลยครับวิ่งถ้าวิ่งปุ๊บออเดอร์ถึงหกหมื่นเลยครับอย่าลืมมาสินค้าขึ้นตลอดนะครับโอเคครับวิ่งไปเลยครับระหว่างนี้ห้าพันกว่าคนไปไปนำไปแล้วเนี่ยเออไป ไปเอานี่ละแล่นมือนี่ละเออบ่แล่นมือนี่สิรวยมือใดเอารวยบัดนี้กู เอากูสิสั่งบัดนี้ละเอาเออเอาสู อืมเอานำนำรวยบัดนี้ละบ่รวยมือนี่สิรวยมือใดกูนี่ชีวิตกูนี่เอา เออไป ไป กูเรียนกลับขึ้นไปเฮียนกูเห็นแท้ออเดอร์หกหมื่น
ขอชิเป็นอะไรน้ำรอบพ่อ
เออเอากูสิเรียนไปนาบ้านเออเอาเอากูสิ